เราจะให้โปรแกรม Microsoft Project เนี่ยมันช่วยช่วยตรวจสอบแผนงาน เราไปที่ไปที่ View Table นะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ Variant เสร็จแล้วเราดูเราลองดูข้อมูล จริงๆจากตรงนี้มันมันสามารถที่จะรายงานข้อมูลอะไรบางอย่างให้เราได้เหมือนกันนะ เราลองดูนะครับคอลัมน์นี้เป็นเป็นคอลัมน์ของงานจริงก็คือมันจะไปสอดคล้องกับไอ้แถบแถบสีฟ้ากับแถบสีส้มเนาะระยะเวลามันจะสอดคล้องกันนะครับ ส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นระยะเวลาของแผนก็คือ baseline สีเทาเนี่ยสมมุติอ่านงาน Foundation งาน Foundation เนี่ยมันล่าช้ากว่าแผนไปสามวัน เสร็จช้ากว่าแผนไปห้าวันเนี่ยมันก็จะรายงานค่าให้เราด้วย ทีนี้นะครับเราลองมาให้มันแสดงผลในในฝั่งของที่เป็น Gantt chart เนาะเราลองดูนะครับเราคลิกตรงที่ว่างๆเนาะคลิกตรงที่ว่างๆนะครับแล้วก็เลือก Progress Line เลือก Progress Line เสร็จแล้วนะครับพอเลือก Progress Line นะให้เราติ๊กปุ่มนี้ Display นะครับแล้วก็เลือกเป็น Add Project Status Date เสร็จแล้วก็ลองกดโอเคดูอ่าโอเคมันยังไม่ขึ้นตามที่อาจารย์สงสัยนะครับมันไม่ขึ้นมันฟ้องว่ามันฟ้องว่าเรายังไม่ได้ set status date เนาะโอเคอ่ะกลับไปก่อนนะครับกลับไปก่อนไปที่ไปที่โปรเจกต์ไปที่โปรเจกต์เสร็จแล้วตรง status date เนี่ยตอนนี้มันเป็น เอ็น เอ อยู่เราคลิกตรง เอ็น เอ มันกำลังให้เราบอกว่าเราต้องการจะทำ progress line หรือจะเช็คที่วันไหนอาจารย์ก็บอกว่าโอเคอาจารย์จะเช็คที่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาใช่ไหมเพราะว่าเราตรวจสอบงานเมื่อสักครู่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วก็กดโอเคเห็นไหมครับ progress line ก็จะขึ้นมาตัวนี้คือ progress line เส้นนี้เนาะ